ซุปไข่ทอด
Hello สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดอิหยังแม่
เฮ็ดแหนมเฮ็ดข้าวทอด
ข้าวทอดแหนมคลุก ข้าวทอดแหนมคลุก อันนี้ข้าวเจ้า หุง
แกงตำเอง
หุงแล้วจ้ะ หุงบ่แฉะได้ หุงแข็ง แล้วก็พริกแกงตำเอง พริกแกงยายสอนตำเอง กากบักพร้าวจ้า กากบักพร้าวดิบ
พริกแกงบ่พอหรอก
จ้ะ แซ่บ ผัดก็แซ่บ แกงเผ็ดก็แซ่บ แหนมคลุกก็แซ่บ
คนให้มันเข้ากัน ปรุงใส่หยังแน่เนี่ย นี่บ่ได้ใส่หยังใส่แต่รสดีนะมึงไปซิมกัน แต่พริกแกงมันก็เค็มเลย ใส่พริกแกงซิมกัน ซิมกันใส่พริกแกงมันเค็ม
ข้าวปั้นแหนมคลุก บางอย่างนี่ถ่ายกล้องผิดทาง แต่บางอย่างถ่ายแนวตั้ง อันนี้ต้มหนังหมู <laughs> ต้มหนังหมู เดี๋ยวเราจะมาเลาะเอามันออกแล้วก็หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นไว้ ใส่ตู้แข็งไว้ ปิดเลยบ่แม่
เอารสดีมาใส่จัง
ปรุงรสจ้า ใส่รสดีหน่อยหนึ่ง ใส่แต่รสดีบ่แม่ น้ำปลาใส่บ่
บ่บ่
น้ำปลาบ่ใส่
พริกแกงมันแซ่บแล้วเอาใส่รสดีสองช้อน
รสดีสองช้อน พริกแกงแซ่บแล้ว นี่ข้าวคั่นได้แล้ว บัดนี้เราก็มาปั้นเป็นก้อน มื้อนี้เฮ็ดแคบหมูนำจ้ามื้อนี้ อันนี้แม่เราหมักไว้แล้ว แล้วเราค่อยสิทอด ไปปั้นข้าวก่อนแล้วค่อยสิทอดหนังหมู เฮ็ดแคบหมูพร้อม ขั้นตอนการปั้นข้าวทอด <laughs> หนึ่งก้อน อันนี้ข้าวประมาณจักโลนี่แม่ ประมาณ2 โล หุงสองหม้อบ่
หม้อเดียว หม้อครึ่ง
หม้อหุงหม้อครึ่ง หม้อ 5 ลิตรบ่
สามถ้วยกับไก่ สี่ สามถ้วยกับไก่น้อย
บีบให้มันแน่นๆ จ้ะ เวลาไปทอดมันค่อยบ่แตก แขนหลายใช่ปะ แขนแม่หลาย หน้าหนาว หนังเหี่ยวไป หน้าอีแม่ตึงๆ แต่ว่าช่วงนี้ลงมาหนังหย่อนลง
มาเข้าหน้าฝนบ่เนี่ย
บ่ หน้าบ่ได้เป็นหยังเลย หน้าเกลี้ยง
หาครีมเนาะ
หน้าอีแม่ใสๆ
เสร็จแล้ว ข้าวปั้น ก้อนสุดท้าย เรียบร้อย วันนี้ก็ทอด <laughs> ได้หลายก้อนอยู่เด้จ้ะนี่
ซุปไข่ทอด ทอดได้หลายหน่วย ก็เทื่อก็เป็น 10 เครื่องทอดไฟฟ้า โอเค แล้วก็ปล่อยไว้ให้สุก อันนี้ครัวอยู่ร้าน ร้านนี้แม่ เอ้า ให้มันกรอบ เหลืองอุ้ยหุ้ยเป็นตาแซ่บ